โอ้โห
ปาดกุ้งไหม
จะแซ่บวะ
ก็ตัวใหญ่แท้
กุ้งจ้ะจะแซ่บแซ่บ
มาผมกินกุ้งกันครับ กุ้งมื้อนี้ซื้อกุ้งมาโลนึงครับผมตัวใหญ่ไง
ตัวบักใหญ่มึงพี่เทียบมึงดู แต่เฮาหนึ่งสุกกด
พี่ผม กุ้งตัวเงี้ยครับผมกินสองตัวอิ่มครับ
หนึ่งสุกกดจ้ะ
หนึ่งไส้ไอ้ใบตองครับผมหอมดีครับใบตองกล้วยเขาเนี่ยครับผม หอนๆเลยครับ
โอ
ตอน้นี้กินไม่ได้ครับหอนไร อุ้ย
ซีฟู้ดจ้ะมื้อนี้อาหารทะเล
นี่ครับผม ใส่
หมึกก็มี
ไอ้พอกินเลยครับ มือกับเขียงมาหั่นตัว
เดี๋ยวเขียงมา
เดี๋ยวกินที่หลังกันเดี๋ยว
โอ้
มาเลยครับผมกินกุ้งกันครับ
กินกุ้งน้ำกันจ้ะ
แกกินนะ
โอ๊ย
อุ้ยหอน แกไปเลยเนี่ย
มึงจ้ะนี่โอ้ย
เอา เดี๋ยวเอาดีมาใส่
หมึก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 
อันนี้แกใส่นี่ใส่ซึ่ง
หอด
เนี่ย มีแต่น้ำด้วย อุ้ยหอนนะผมนะตัว โอ้ยหอนกินไปเลยหรอก
นี่จ้ะ น้ำจิ้มกะตำเอง
ฮะ น้ำจิ้มกับตำเองครับผม
แกะได้ไหม กุ้งตัวใหญ่ดีเลยจ้ะ
โอ้ยหอนหอน ต้องกินตอนเย็น ตอนนี้ตอนเช้า <laughs> โอ้ย
แกะได้บ่
หอนคัก มันต้องให้มันเย็นก่อนมากินไม่ได้เลย
กินสองคนเลยเนี่ยจ้ะ หนึ่ง
มื้อนี้ออกกามาครับผม ออกกามา8 โมงครับ ได้กินอยากกินกุ้งครับผม ร้านขายกุ้งกับพวกไก่ครับผมนี่ครับอยู่หน้าปากซอยครับ แต่มื้อนี้ใส่ไงครับ
มีกุ้งมีหอยจ้ะ
โอ้ยหลายครับเมนูอาหารทะเลครับ ชลบุรีมันอาหารทะเลหลายครับผม เห็นงานชลบุรีครับผม
อ่ะพี่ได้ละเอาไหม
ฮะ
ได้ละ
กินเลยกินเลย นี่ได้แล้วกัน เอา เนี่ยผม โอ้ยน้ำจิ้มบ่
หัวมันก็สิเป็นแต่แซ่บ แต่หัวกับมันดีเลยจ้ะ
น้ำจิ้ม ดูเลยนะครับผม ผักหลังไหมผัก
เนื้อหวานดีเนาะ แน่นดีเนาะ
นั่นดิ
กับผัก
เขาเศร้าครับผม โอ้ยหมึกไหม เมื่อผมหมึก
กินเลย
ผู้ได้หั่นอยู่ครับ
กินได้เลย
ไก่กินเป็นตัวแล้ว
เอาปะอย่างมาหั่นฮะ
ย่างแซ่บครับผมกุ้งครับ
มึกกับตัวใหญ่คักจ้ะ ป้าที่ชอบ
แต่ว่าย่างกุ้งมันนี่หอมกว่าหนึ่งครับ
ไม่ก่อนไม่ก่อน แม่นถ้าย่างก็สิหอมแต่ว่าหนึ่งก็แซ่บ
แต่แห่งไอ้
กุ้งมันตัวใหญ่มันแน่นจ้ะหนึ่งก็แซ่บคือเก่า
หันย่างมันก็โดนแน่นะครับผมเพื่อได้กิน
ป้า สามตัวอิ่มแล้วจ้ะเนี่ย ตัวใหญ่
อันนี้มันใส่ใหญ่เนาะแต่เจ้าเขาซื้อมันใส่กลาง
เนี่ยอันนี้ไซส์ใหญ่สุด อันนี้หนึ่งซุปปวดซื้อๆได้เนี่ยจ้ะ เหี่ยวลง
ไอ้เนื้อปาดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่พี่ กินเลยกินหนวดเลย หมึก เขาเอิ้นหมึกไงก่อนหมึกกระดอง
มันกระดอง เข้มมันหนึ่งครับผมมันกระดอง เอาชิมหมดดู
คำใหญ่บ่
มันเหมือนงี้ครับ กินลมป่ะเนี่ย
กันเหรอ เข้มบ่
เชื่อม มันหยาบ
เหรอ เดี๋ยวไปเอามีดมาหั่นก็ได้ เป็นไง
เดี๋ยวดิ
กินกุ้งสองตัวก็เริ่มนั่นแล้วจ้ะอิ่ม เอาพี่ เหนียว โอ้ หัวมัน
ไว้ไปเอาน้ำไหม
อย่าไปเอาให้
บ่แล้ว
เนาะ เดี๋ยวซิมหมึกกันจ้ะ
อิ่มแล้วครับผม3ตัวครับ จะไปหาน้ำไอ้กินคนกันครับผม
เอาเผื่อมเด้อ บ่เค็ม
ฮะ
หมึก บ่เค็มจ้ะ